สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาเปิดช่อง YouTube ใหม่ค่ะ เพราะว่าหลังจากที่ห่างหายไปโดนก็กลับมาอีกครั้งนะคะวันนี้มาพบกับน้องจ๋าชนกพรระเบียบวาทศิลป์นะคะมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งว่ามื้อหนึ่งของ ที่ไปงานนี่ เพิ่นเฮ็ดอีหยังแหน่ค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยนะคะเด้อ เรากำลังจะไป โช บิ๊กซีนะคะ ไปกินข้าวก่อนค่อยขึ้นโชว์ดีซี ไปแสดงที่โชว์ดีซีฮอลนะคะ กรุงเทพมหานครพี่น้องงามงาม เอาละค่ะทุกคนตอนนี้ก็มาฮอดบิ๊กซีแล้วค่ะถ้ากันไปกินข้าวก่อนแล้วค่ะไปเจอกันที่โชว์ดีซีฮอลนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันกับพี่มิสแกรนด์เลยค่ะ ทุกคนครับ ตอนนี้เราก็แต่งหน้าแล้วแล้วค่ะ งานเริ่มแล้วค่ะตอนนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูพี่ๆมิสแกรนด์นะคะ เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำก่อน อันนี้กำลัง ขนของลงนะคะ เพราะว่า วันนี้วันสุดท้ายเนี่ยแน่ พี่เชอรี่ปิยพรค่ะ
สวัสดีค่ะ
กำลังเปลี่ยนส่งอยู่ค่ะพี่น้อง <laughs> นี่ก็จะเป็นที่นั่งของพี่แพรวา
สวัสดีจ้า
ขึ้นเพลงใดค่ะมื้อนี้
อะไรนะ
ขึ้นเพลงใด ไกลบ่
เพลงไหน
บ่มื้อนี้ขึ้นเพลงอันที่เท่าไหร่ไกลบ่มื้อนี้โดนบ่โอ้สุดท้ายหมู่พุ่นติ
ไกลเติบค่ะ ไกลเติบไม่แน่ใจว่าเวลาจะหมดก่อนไหม
ค่ะ อันนี้คุณแม่เอ็มออนนะคะกำลังกินข้าวยางแสบเลยสีตาบักยางจับเลยมื้อนี้
คืนคำจำ
ค่ะ วาย กำลังโปอยู่ค่ะ อันนี้พี่ตุ๊กตับไก่ทอง
สวัสดีค่ะมื้อนี้ขึ้นแท่นมาลาแนน
เนี่ยคือนั่งไหบอกมันนี้เป็นนั่งไหบอก
บอเป็นนกยุง
อ๋อเป็นน้องยุ่ง
เขาเฮ็ดบาปเฮ็ดเวียนเขาให้สูนี่เขาต้องเฮ็ดจังซี่เขาต้องจับเอิกพร้อม
เออ <laughs> ขอบคุณค่ะ บรรยากาศด้านหลังค่ะ ก็จะเป็นห้องแต่งตัวรับรองศิลปินนะคะ นี่ก็จะเป็นห้องพี่มิสแกรนด์แต่ว่าเดี๋ยวยังไม่เข้าไปดูนะคะ
อะไร ปิยวัฒน์อิสระไกรศีลครับ
ด้านหลังเวทีแกจะเป็นแบบนี้นะคะ
นะครับพร้อมศิลปินหลายๆท่านนะครับวันนี้ขออนุญาตรับมาไล่นะครับของฝากครับเพื่อนพี่ดอกมาหา
พี่แบมนะคะ กำลังวุ่นวายกันอยู่ค่ะข้างหลัง
พุ่งนะคะเออพี่พุ่งนะป๊าป๊า กับพ่อวินนะคะ ก็ไปอยู่ไหนแต่พ่อ
อันนี้นอกสุดแล้วปกติเรา
สวยมาก หน้างานนะคะ ได้ ข้างในกำลังเปิดวงกัน แล้ว อันนี้พี่ ชมพู พี่ ชาลอต แล้วก็พี่จีน่านะ เวลา
จะเรียกว่าคอนเสิร์ตดีไหมเอาเรียกเป็นว่า meeting ดีกว่านะคะเชื่อว่าน่าจะเป็น meeting ที่ใครหลายๆคนก็เฝ้ารอเหมือนกัน ในวันที่ 28
เพื่อนมาแล้วนะคะมิสแกรนด์วันที่3นะคะ หน้าเดียว นี่ลองขึ้นกับหน้าเดียวค่ะ อยู่กี่วันอยู่กี่วัน2 วันใช่ไหม
ไปยังขึ้นโลกผมเลย
ฮะ
แบบที่สามไปยังขึ้นโลก
รับได้สะเดือสะเดือสะเดือขึ้น ค่ะทุกคนตอนนี้กันแล้วงานแล้วเด้อค่ะเด้อมื้อนี้เสร็จงานจากมิสแกรนด์นะคะ ระเบียบวาทศิลป์ X มิสแกรนด์นะคะเสร็จงานแล้วก็สิเป็นแบบนี้ค่ะบรรยากาศตอนหลังเลิกงานนะคะ กำลังซอยกันยกลังเดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศ เอเทน เอเทน ซื้อน้ำมาให้เพื่อน อันนี้แดนเซอร์เซตเอนะคะเอเทนเพื่อนรักจ๊ะจ๋าเองนะคะ ไปใส่ไปรับกันค่ะพี่น้อง นี่อันนี้ยกลังขึ้นรถค่ะพี่น้อง <laughs>
คนที่ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ ที่ช่องน้องจ๋าบ้านเพลงนะคะ หรือว่าน้องจ๋าระเบียบวาทะศิลป์ค่ะ
ไปไหมไม่ไป